แรงขึ้นอย่างเงี้ย
ส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งทักษะในการลงจากเรือนะครับ
แล้วมือซ้ายก็จะจับ
ใช้เวลาเราไปลงกับเรือดิงกี้นะครับ ก็คือท่า back roll นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราไป liveaboard นะครับบ่อยครั้งที่เราจะได้
มันจะลงคู่ เวลาเราไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปแถวอ่าวใต้เราก็จะได้ลงอย่างนี้แหละ
เข้าจุด ดำน้ำบางจุดนะครับด้วยเรือดิงกี้
แต่เพราะเรือมันลำเล็ก ต้องลง
นะครับ ซึ่งเป็นเรือค่อนข้างเล็กนะครับฉะนั้น
หลังลงเอาลง
การลงจะต้องใช้วิธีการลงแบบ back roll อย่างที่สาธิตไปเมื่อกี้นะครับ
หงายหลังลงไปเลย
เดี๋ยวรอดูนักเรียนนะครับผม เริ่มคนแรกนะครับจากพี่แม็กซ์นะครับ
มือจับแมสไว้ พอก็หงายหลังไปเฉยๆครับนับ1 2 3โอเคไหมโอเค
แล้วคนต่อไปนะครับ
ว่ายไปนู่นเลย เดี๋ยวแต่งตัวรอเลย
คนต่อไปจะเป็นพี่แบงค์ นะครับ
ครับครับ
อย่างเขาแต่กับมือซ้าย
แน่นอนครับ ย่อเลยครับประมาณนี้ครับพร้อม1 2 3ไปแล้วไป โอเคไหม ส่งสัญญาณให้ครับโอเคไหมโอเคว่ายไปนู่นเลย
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะ ในการลงน้ำนะครับ จากเรือดิงกี้ เราก็จะสอนทักษะที่จำเป็นในการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะเรียนเป็นทักษะท้ายๆที่จะต้องเรียนกันแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับ